ความสัมพันธ์ต้องมาก่อนความสำเร็จเสมอ วันนี้นี่มีเคล็ดลับของการสร้างความสัมพันธ์มาให้คุณนะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ เวลาที่คุณโทรศัพท์หาใครเนี่ย หลายๆคนมักจะเข้าประเด็นเลยใช่ไหม สิ่งที่นุ้ยทำเสมอๆและได้ผล แล้วก็คนที่เป็นนักขายหรือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี เปิดใจคนเก่งๆ เขาทำเสมอๆนะ และนุ้ยสังเกตเห็นคือ เขาจะไม่เข้าประเด็นทันทีที่โทร เขาจะมีการพูดคุยทักทายก่อน คุยเรื่องอื่นก่อนที่จะเข้าประเด็น ซึ่งเช้านี้เนี่ยนุ้ยอยู่ที่ริมแม่น้ำแควน้อย แล้วบรรยากาศดีมาก ได้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนี่เล่มนี้ เดี๋ยวให้ดูวิวนะ แล้วเนื้อหามันตรงกับสิ่งที่นุ้ยทำมาตลอดนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อ่า นี่ นี่เป็นวิวแม่น้ำแควน้อยนะ กาญจนบุรี วิวดีมากเลย วิวดีๆ คู่กับหนังสือดีๆ ใช่ไหม <laughs> เราอยู่กันที่โฮมพุเตอร์รีสอร์ทนะคะ ซึ่งอยู่ไทรโยคนะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ หกสิบ กิโล นี้เป็นโซนทานอาหาร มีทั้งโซนด้านในแล้วก็วิวแม่น้ำนะ โอเค เล่มนี้ชื่อหนังสือจิตวิทยาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้คุณเหนือคน ซึ่งเขาบอกไว้ว่าการที่คุณเนี่ยชวนคุยเรื่องอื่นก่อนเข้าประเด็นอย่างน้อยสักหนึ่งนาที มันเป็นการให้ความเคารพกับคนคนนั้น โดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นฝ่ายโทรหาเขา หรือแม้แต่เขาจะโทรหาคุณก็แล้วแต่ ถ้าคุณค่อนข้างมีความคุ้นเคย คุณอาจจะถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ นู่นนี่นั่นได้นะ ก่อนที่จะเข้าประเด็น แต่ถ้าไม่สนิท การพูดคุยเรื่องส่วนตัวอาจจะไม่เหมาะสม คุณก็อาจจะพูดในสิ่งที่เรามีข้อมูลมา เช่นถ้าเรารู้ว่าเขาชอบเตะบอล เราอาจจะพูดว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ได้ไปเตะฟุตบอลหรือเปล่า หรือพูดคุยในเรื่องที่มันเกี่ยวกับเขานะ อีกอย่างหนึ่งเลยหลักการของ NLP ก็คือการพูดคุยก่อนเนี่ย มันเป็นการสร้างความคุ้นเคย มันเป็นการสร้างความเชื่อใจ มันเป็นการสร้างสายสัมพันธ์นะ เป็นการ rapport นั่นเอง ดังนั้นจงคุยเรื่องอื่นก่อนที่คุณจะเข้าประเด็นเสมอ ถ้าคุณไม่ได้รีบจนเกินไปนะ วันหลังจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆ ส่วนใครสนใจหนังสือเล่มนี้ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์หรือตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ